โอ้น้องมึงอย่าเป็นอะไรนะโอ้มึงอย่าตายโอ้เจ้าพ่อเจ้าพ่อช่วยโอตีนี่ไม่รู้มันเป็นอะไรนี่ตัวพี่ข้าวมาหลายวันแล้วเจ้าพ่อช่วยมันทีนะ
ถ้าเองอยากให้เพื่อนเองหายไปเอาชมพู่มาถวายข้า
ชมพู่เออได้ได้เดี๋ยวพักเลยมันทีนะเดี๋ยววันแบบชมพู่มาให้นะ นี่ค่ะนี่ชมพู่มาแล้ว
บ้า นี่เองลบหลู่ข้าเหรอ
กันเนี่ยชมพู่
ชมพู่
อ๋อชมพู่ใช่ไหมอ๋อ หน้าหว่าไม่พ่อ แหล่ตรงเหลือพี่เขาไล่เออเดี๋ยวไปเอาไม้เลย นี่ชมพู่
เอ็งนี่ไม่รู้จักที่ต่ำที่สูงกล้าทำกับข้าอย่างนี้ได้ยังไงเอ็งไม่อยากให้เพื่อนเองหายเหรอ
เอ้ากระเบอร์บานน้องเรียกไอ้นี่ว่าชมพูนี่คือชมพูค่ะเดี๋ยวได้เลยอ่ะเราบอกไว้เอาชมพูเอาชมพูมาแล้วนี่เฮียมันเกลือสักทีนี่เกลือจริงมั้พี่นี่
ไม่
โอ๊ย ฉันลอกก็อยู่เนี่ย เป็นผีปวดคอมาแล้วเนี่ยพวกภาษาใต้อะชมพู่แปลว่าฝรั่งไงล่ะ
เพราะการสื่อสารของคนแต่ละภาคนั้นแตกต่างกันอาจทำให้เกิดการสื่อสารที่ผิดพลาดได้ มาเรียนที่ภาควิชาภาษาไทยสิครับ ในรายวิชาภาษาถิ่นที่จะทำให้คุณเข้าใจภาษาในแต่ละภาคที่สามารถใช้งานได้จริงพร้อมกับครูที่จะมาสอนคุณด้วยใจครับ
ข้าวอยู่อันและอ๋อตีตาชมพูเขามาแล้วอ๋อ